สวัสดีครับ พบกับ Best Trade Style เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเทรดคู่เงินนะครับ ในโบรกเกอร์ของ ไอ คิว Option นะครับ ในเทคนิค รีเจคชั่น นะครับในเทคนิคนี้ เราก็ต้องหาแนวรับแนวต้านนะครับ ซึ่งเราจะ เปลี่ยนนะครับกราฟนะเป็นรูปแบบของแท่งเทียนนะครับนะเป็นรูปแบบของแท่งเทียน ซึ่ง มีวิธีการตั้งค่านะครับอย่างไรนะครับนะเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันนะครับ ตอนนี้ นะพอเรา เปิดนะครับแอปพลิเคชันหรือ นะสมัครใช้งานไปแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาในหน้าของการ ซื้อขายในในหน้าของการลงทุนเนี่ย เราก็จะเจอกราฟที่มัน วิ่งนะครับขึ้นลง นะเป็นรูปแบบของเส้นนะครับ เราจะต้องเปลี่ยนนะครับให้มันเป็น แท่งเทียนนะครับนะ เราก็จะไปกดตรง ตัวชี้วัด นะครับนะไอตัวชี้วัดเนี่ยเราก็จะใส่ indicator นะครับในการเทรดในเทคนิคของผมเนาะแต่ทีนี้ตั้งกราฟเป็นแท่งเทียนให้เรา เอาเมาส์นะครับไปชี้กดที่ตรงประเภทของกราฟนะครับนะพอกดมาแล้วเราก็เลือกเป็นแท่งเทียนนะครับนะเป็นรูปแบบแบบนี้เลยนะครับผมก็จะใช้สี นะครับนะมาตรฐานนะแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราเสร็จนะครับเรียบร้อยนะครับ เราก็จะมีการ ซูมเข้าซูมออกมาดูได้นะครับเนาะเป็นแบบนี้นะมันก็จะเป็นในรูปแบบของแท่งเทียนนะครับ สีเขียวก็คือแรงซื้อ นะครับนะสีแดงก็คือแรงขายนะครับนะ พอเราตั้ง กราฟนะครับ นะเป็นแท่งเทียนเสร็จเราก็จะมาเลือกช่วงเวลาของแท่งเทียนนะครับนะให้ เพื่อนๆคลิกที่หนึ่งนาทีนะครับนะให้กราฟเป็นรูปแบบหนึ่งนาทีนะครับนะหนึ่งแท่ง พอครบหนึ่งนาทีมันก็จะปิด นะครับแท่งเทียนเนาะ ทีนี้มีข้อสังเกตนิดนึงนะครับ พอเราเลือกหนึ่งนาทีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้อง คลิกนะครับไอ้ตรงปรับขนาดอัตโนมัติเนี่ยนะครับเอาออกด้วยนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เอาออกเนี่ยเวลาเราซูมอ่ะเดี๋ยวดูนะครับ อันนี้คือผมติ๊กอยู่เนาะ เวลาเราซูมเนี่ยเพื่อนๆสังเกตตรง ช่วงเวลาของแท่งเทียนนะครับนะรูปแบบของแท่งเทียนนะมันก็จะเปลี่ยนไป เห็นไหมครับพอเราซูมเข้าใกล้ปุ๊บมันก็จะเปลี่ยนเป็นสิบวิ เข้าใกล้อีกเป็นห้าวิอย่างเงี้ยครับซึ่งเวลาเราตีแนวแล้วนะครับนะเราก็จะ ดูแท่งเทียนนะครับค่อนข้างยากนะเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกหนึ่งนาทีเสร็จแล้วเนี่ยให้เรา ติ๊กตรงปรับขนาดออกด้วยนะครับแล้วก็เลือกเป็นหนึ่งนาทีแท่งเทียนมันก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนาทีตลอดนะครับไม่ว่าเราจะซูมเข้าซูมออก อย่างไรก็ตามนะมันก็จะเป็นรูปแบบของหนึ่งนาทีนะครับอ่าพอเรา ตั้งค่าเสร็จรูปแบบนี้เราก็เทรดได้เลยนะครับ ซึ่งก็จะหาแนวรับนะครับ แนวรับแล้วก็แนวต้านนะครับ แนวรับก็คือแนวที่มีแรงขายนะครับ เคยลงมาอยู่ที่จุดต่ำสุด นะครับนะแนวต้านนะครับก็คือมีเคยมีแรงซื้อขึ้นไปนะครับในอย่างจุดนี้ก็จะเป็นแนวต้านนะครับเคยมีแรงซื้อขึ้นไปถึง แล้วก็ถูกแรงขายนะครับค่อยๆทำให้มัน มี กราฟที่ เฉียงลงมานะครับ ทีนี้ถ้าเราดูแบบนี้เนี่ยสำหรับมือใหม่นะครับรวมถึงผมเองด้วยเนี่ยก็ยังไม่ได้เก่งพอที่จะ ตีแนวรับแนวต้านนะครับโดยดู แท่งเทียนนะครับเป็นหลักได้ ผมก็จะใช้ indicator zigzag นะครับในการช่วยหาแนว ซึ่ง เราก็จะไป คลิกตรงตัวชี้วัดนะครับนะแล้วเราก็ จะไปพิมพ์ตรงนี้เลยก็ได้นะครับนะ zigzag นะครับ อ่าพอเราพิมพ์มาปุ๊บมันก็จะขึ้นมาแล้ว ก็เลือกเลยนะครับ อ่าผมก็จะใช้สีนะครับ อ่าก็เลือกเลือกได้เลยครับ เราชอบชอบสีไหนที่เรามองเห็นชัดๆเนาะอ่าผมก็จะเอาเส้นใหญ่นิดนึงนะครับ แต่ส่วนค่าอื่นนะครับ ก็จะพื้นฐานเลยนะครับ พอเสร็จก็สมัครใช้งานครับ มันก็จะมีเส้นขึ้นมานะครับ นะ ซิกแซกนะครับขึ้นลงให้เราเห็นนะครับ ปลายยอดด้านบนนะครับ ปลายยอดด้านบนของเส้นซิกแซกก็คือจะมีอ่ามันก็จะคือแนวต้าน ส่วนด้านล่างก็จะเป็นแนวรับนะครับ มันก็จะบอกจุดนะครับ สูงสุดจุดต่ำสุดนะซึ่งก็จะช่วยให้เราตีแนวได้ ได้ ดีขึ้นนะครับ ให้เราเห็นแยกชัดเจนได้ นะว่าอันนี้คือแนวต้าน อันนี้คือแนวรับได้ชัดเจนขึ้นนะครับ อ่าเมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแบบนี้นะครับนะเราก็จะทำการเทรดทำการลงทุนนะครับได้เลยนะครับ อพอเปิดมาตรงนี้นะครับ ผมก็จะตีเส้นไว้นะครับมาที่แนวต้านนะครับ ผมก็จะตีที่ตัวเนื้อเทียนนะครับ แล้วก็ ที่แนวไส้ด้านบนนะครับแนว ตัวเนื้อเทียนแล้วก็แนวไส้ด้านบนของ แท่งเทียนด้วยนะครับอ่าตอนนี้ กราฟเดี๋ยวเราดูนะครับ อ่าตอนนี้เขาขึ้นไปถึง มี reject แต่เขาปิด ตัว บนแนวกราฟจากขาลงมาเหมือนจะปรับตัวเป็นขาขึ้นด้วย เป็นเขียว พี เอ ด้วยนะครับเข้าออเดอร์นะครับ มี reject นะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับออเดอร์นี้อืม เดี๋ยวจะแก้ไม้นะครับ เราได้ราคาไม่ค่อยดีเท่าไหร่แก้อีก ลุ้นนะครับ ออเดอร์แรกของวันนี้นะครับ เป็น การกดขึ้นนะครับที่ คู่เงิน อี ยู นะครับนะ กราฟนะครับเขาเป็นขาลงมานะครับนะเป็นขาลงมาแล้วก็เหมือนจะเป็นทำจุดกลับตัวนะครับนะเป็นจุดกลับตัวเหมือนจะเป็นขาขึ้นขึ้นไปนะครับ ผม สังเกตนะครับแล้วก็เลือกที่จะเข้าออเดอร์กดขึ้นไปนะครับ เดี๋ยวรอให้จบก่อนเนาะ อือหือไปไปนะครับ นะออเดอร์นี้กดไป กดติดกันแก้ไม้นะครับเป็นสามร้อยเลยนะครับนะเสีย อ่ะเดี๋ยวดูนะครับอธิบายนิดนึงเนาะคู่เงินนี้ก็จะเป็นคู่เงินนะครับนะ อ่า อี ยู นะครับที่ แนวนะครับนะที่แนวต้านผมมองว่า แท่งก่อนนะครับนะแท่งก่อนแท่ง confirm ผมตีแนวไว้เนาะผมตีแนวจุดตรงนี้นะครับนะเป็นแนวต้านไว้นะครับ อ่าแล้วก็เป็นเขียว พี เอ ด้วยนะครับเขา เหมือนจะพยายามขึ้นไปแต่ก็ติดแนวต้านตรงนี้นะครับส่งกราฟลงมานะตอนนี้เขาพยายามจะขึ้นไปอีกนะครับซึ่งแท่ง confirm เนี่ยเขาได้มีการ ทะลุแนวนะครับทะลุแนว ด้านล่างไปนะครับนะทะลุเลทะลุแนวเนื้อเทียนไป นะครับแล้วก็ไปเปิดตัวนะครับบนแนวด้วยผมมองว่าเขาเขาเขาทะลุแบบนี้ไปนะ เขาน่าจะกลับตัวขึ้นไปได้นะครับเพราะว่าเขามีจุด high ที่สูงขึ้นแล้วก็มีจุด low ที่ยกขึ้นด้วยนะครับผมมองว่าเขาน่าจะทะลุไปได้ แต่ก็ นะแพ้ไปนะครับนะแพ้ไปออเดอร์นี้คือเป็นเป็นจุดที่น่าน่าศึกษานะครับเพิ่มเติมนะครับอ่ะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราไป ลงทุนกันต่อนะครับ อันนี้ทะลุแล้ว เข้าออเดอร์นะครับ เดี๋ยวดูนะครับตรงนี้ เราเข้าไปแล้วหนึ่ง คู่เงินนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นคู่เงินตรงนี้กันนะครับ ผลจะเป็นยังไง อีกสิบห้าวิครับ ขึ้นไปขึ้นไปยาวๆไม่ลงแล้ว ต้องขึ้นไปหาแนวต้านด้านบนแล้ว เพราะ เขาทะลุนะครับนะทะลุไปได้แล้ว อีกสองเอ้ยเอ้ย โอ้โห โชคดีนะครับที่เราได้ราคาดีนะครับเห็นไหมครับตรงเส้นสีเขียวนะ นี่อ่ะตรงนี้นะครับอธิบายนิดนึงนะครับออเดอร์นี้ เอ่อผมเห็นนะครับแนวเนาะเส้นสีขาวกับสีเหลืองเนี่ยที่ผมตีเนี่ย เดิมนะครับมันอยู่เป็นโซนนะครับเป็นโซนแนวรับนะครับเป็นโซนแนวรับของ บริเวณแนวนะครับด้านซ้ายมือตรงนี้เนาะนะครับนะแล้วก็เป็นโซนแนวรับที่เขาส่งกราฟขึ้นไปโดยยก low ยก low ขึ้นนะครับยก high ขึ้น นะครับมันมีแรงซื้อ นะครับเนี่ยอยู่พอสมควรก่อนที่กราฟเขาจะ ทะลุแนวลงมาแล้วก็เป็นขาลงยาวนะขาลงยาวลงมาเลยซึ่งณปัจจุบันนะครับนะแท่งเทียนประมาณ สี่ห้า แท่งเนี้ย นะครับเขา มีการที่มีแรงซื้อเข้ามานะครับนะมีแรงซื้อเข้ามาแล้วก็สามารถปิดตัวทะลุแนวได้ นะครับพอปิดตัวทะลุแนวได้แล้วเนี่ยซึ่งไอตัวตัวแท่ง นะครับแท่งเขียวตรงนี้นะครับที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยเป็นแท่งที่มีแรงซื้อที่ใหญ่นะครับนะมีแรงซื้อที่ใหญ่แม้ว่าจะมีปลายไส้เทียนนะครับอยู่ด้านบนนะ เป็นการปฏิเสธราคาอยู่บ้างแต่ผมมองว่าเขาสามารถที่จะทะลุแนวขึ้นไปได้แล้วเนี่ยผมมองว่าเขาน่าจะขึ้นไปต่อได้อีกนะก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์เมื่อแท่งเทียนแท่งออเดอร์เขาลงมาแล้วมี reject นะครับเราก็ win ไปนะครับตอนนี้ ได้กำไรมาสองร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับเดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับ นะครับพอเราเลือกแนวได้แล้วนะเราเราก็รออย่างที่บอกครับรอรอให้เขามี นะพฤติกรรมในการเล่นกับแนวที่เราเลือกนะครับ พอเรารอได้แล้วแล้วเขาเล่นปุ๊บ เราก็กดเข้าออเดอร์ได้เลยนะครับ จุดตรงนี้ มีแนวโดจิตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นแนวต้านเดิมนะครับเป็นแนวต้านเดิมบริเวณนี้ อ่ะเอาออเดอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวลุ้นกันนะครับออเดอร์นี้นี่ที่ตัดสินใจเข้าออเดอร์เนี่ย ผมเลือกตีแนวบริเวณนี้นะครับ บริเวณตรงนี้เนาะที่ผมเอาเมาส์ชี้เนี่ยทั้งสองเส้นนะครับนะสีขาวทั้งสองเส้นผมมองว่าตรงนี้มันเป็นโซนแนวต้านเดิมนะครับ นะเป็นโซนแนวต้านเดิมที่ แข็งแรงนะครับนะเป็นกรอบ sideway นะครับตรงนี้นะแข็งแรงมาก กราฟพยายามขึ้นไปนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะชนะแนวได้เนาะ นะครับเราส่งกราฟนะเป็นกรอบ sideway พักตัวนะครับก่อนที่จะลงมาไกลเลย นะครับณปัจจุบันลุ้นอีกลุ้นรู้ยาอีกสิบวิโอเคเอ้ยแรงซื้อสู้เขา เดี๋ยวอธิบายต่อนะครับ <laughs> ลุ้นก่อน สองหนึ่ง โอเคครับ สวยๆ อ่ะจุดนี้นะครับต่อนะครับผมมองว่าตรงเนี้ยมันเป็นแนวต้านนะครับนะเดิมมันเป็นกรอบ sideway นะครับขึ้นไปถูกแรงขายกลับลงมาขึ้นไปแรงซื้อขึ้นไปก็แรงขายก็เอาชนะได้นะครับ นะซึ่งมันก็เลยเป็นกรอบ sideway เป็นกรอบพักตัวนะครับนะแรงขายกับแรงซื้อพอๆกันนะก่อนที่เขาจะไม่สามารถทะลุไปได้นะ test หลายครั้งมากนะครับกราฟก็ลงมาณปัจจุบันเนี่ยกราฟก็ส่งขึ้นไปอีกพอส่งขึ้นไปแล้วเนี่ยนะครับบริเวณจุดเนี่ยนะมีแรงซื้อเป็นเขียว พี เอ เกินกินแดงนะครับเขียวใหญ่กว่าแดงซึ่งปิดตัวเนี่ยทะลุแนวเส้นแรกไปด้วยก่อนที่แท่งที่สองเนี่ยทะลุยาวขึ้นไปเลยราคาเคยขึ้นไปถึงจุดตรงนี้เลยก่อนที่จะถูกแรงขายกลับตบกลับลงมา ซึ่งก็ลงมานะสามแท่งติดต่อกัน นะพอเขา ถูกแรงซื้อกลับขึ้นไปเนี่ยไอแรงซื้อแท่งเนี้ย ดันเป็นเขียว พี เอ อีกก็คือใหญ่กว่าแดงนะครับแล้วก็ทะลุแนวนะปิดทะลุแนวอีกนะขึ้นไปนะก่อนที่จะมีการ ลงมานะครับทิ้งไส้เทียนไว้บริเวณแนวที่เราตี นะครับนะแท่งเทียนออเดอร์นะครับแท่งนี้นะครับพอเขาลงมาถึงแนวเส้นด้านล่าง นะครับบริเวณปลายไส้เทียนบริเวณนี้นะครับนะผมก็เลยตัดสินใจกดเข้าออเดอร์เลยเพราะว่ามองเห็นว่ามัน ตอนเนี้ยจากแนวต้านแนวต้านเดิมนะจุดนี้นะครับแนวต้านเดิมที่แข็งแรงมันกลับตัวกลายเป็นแนวรับใหม่ นะครับนะกลายเป็นแนวรับใหม่ซึ่งเขาทะลุไปแล้วกราฟน่าจะพยายามกลับขึ้นไปให้ได้ นะซึ่งเป็นแนวรับใหม่ที่ค่อนข้างแข็งแรงด้วยมีแรงซื้อที่เป็นเขียว พี เอ นะครับเขียวขึ้นกินแดง ผมก็เลยตัดสินใจเข้าออเดอร์ไปนะครับอ่าเราก็ win ไปนะครับ อ่ะก็เดี๋ยววันนี้ก็จบงานนะครับนะพอแค่นี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราไปดูกำไรกันนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ อ่า กำไรนะครับวันนี้นะครับเดิมเนี่ยช่วงกลางวันเนาะผมก็ได้เทรดไปรอบนึงแล้ว นะครับก็ได้กำไรมาประมาณนะห้าสิบห้าบาทอ่ะเดี๋ยวดูนะครับปัจจุบันนะครับวันนี้คือวันที่ห้ามีนานะครับ ผมทำกำไรไปทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ สองร้อยสิบห้าบาทก็เทรดไป หลายออเดอร์อยู่เหมือนกันนะครับแต่ก็ วันนี้กราฟนะครับแท่งเทียนมีพฤติกรรมเบี่ยงๆด้วยเนาะขึ้นลงนะครับนะค่อนข้างแรงนะครับนะได้กำไรนะมาสองร้อยหกสิบห้าบาทก็โอเคแล้วครับนะครับ ได้ถือว่าตามเป้าหมายนะเราก็ต้องมีวินัย นะครับวันไหนที่มัน นะเรารู้สึกว่ามันยากแล้วเราก็ต้องตัดใจนะครับนะนี่คือคือนักลงทุนนะครับ นะเราก็ต้องนะกำไรมากกำไรน้อยมันก็คือกำไรนะครับค่อยๆฝึกค่อยๆสะสมไปนะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจนะครับนะก็คอมเมนต์นะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นพูดคุยกันได้นะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับก็กด Subscribe กันด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบแล้วพบกันในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับสวัสดีครับ